ครับเราจะมาวิเคราะห์กันครับว่าทำไม RoV ถึงต้องเปลี่ยนแอสเซนกาตัวละครที่เหมือนจะเป็นผู้ชายมาแต่แรกเนี่ยให้กลายมาเป็นผู้หญิงครับโอเคครับเราก็จะมาวิเคราะห์แอสเซนกากันก่อนนะแอสเซนกาครับเป็นตัวละครที่ถูกวางมาให้เป็นตัวร้ายของแดนทะเลทรายเป็นปีศาจผู้เจ้าเล่ห์ชั่วร้ายที่พยายามจะยึดครองอาณาจักรของมูลาดในเรื่องของหน้าตานะครับไม่มีใครเคยบอกว่าแอสเซนกาเนี่ยเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงนะครับแต่ว่าก็ดูจากลักษณะหน้าตาแล้วก็เสียงพากย์แล้วก็อะไรก็ตามแต่กริยาบทนะครับมันไปทางผู้ชายซะมากกว่า ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลนะครับที่ตัวละครที่ทั้งชั่วแล้วก็เจ้าเล่ห์เนี่ยมันจะออกมาเป็นชาย ผู้ที่มีความโลภและหิวโหยในพลังอำนาจครับแต่มันกลับกลายออกมาเป็น อาซอทรงเจ๊ที่มันเกินคาดมากๆครับคือก็ต้องบอกเลยครับว่า RoV เนี่ยเขาเจาะผู้เล่นได้ดีมากๆครับเขารู้ว่าผู้เล่นเนี่ยต้องการอะไร และเขารู้ว่าจะหาเงินจากผู้เล่นได้ยังไงครับการที่ทาง RoV เนี่ยเปลี่ยนแอสเซนกาให้กลายเป็นอาซอทรงเจ๊เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นตัวละครที่ดึงดูดเหล่าชายๆได้ง่ายครับแล้วก็เหล่าสาวๆเนี่ยก็ชอบซะด้วย